ก็หนู ก็แปะนมแล้วก็ผมก็ไป อยากจะแกล้งเราบอกตรงอยากจะแกล้งเออให้ตายเลยอยากจะแกล้งเพราะ ไอ้ที่ว่าเราไปเที่ยวอ่ะอืมเราชอบแกล้งพวก อ่า
มีรถจักรยานยนต์นะคะขับเข้ามาใกล้ๆหนูหนูก็เลยแบบเออรู้รู้สึกว่ามันใกล้ไปก็เลยก็เลยหันกลับไปมองอะค่ะแล้วเขาก็จอดรถแล้วก็ถามทางถามว่าหน้าหน้ามอไปทางไหนใช่แล้วทีนี้หนูก็หนูก็ตอบเขาไปเลยยังพูดยังไม่จบเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าพี่ขอจับหน่อยแล้วเขาก็เขาก็จับ
เขาพยายามขับเทียบด้วยความที่หนูก็ไม่รู้ว่าแบบเขาต้องการอะไรก็คือหนูคิดว่าเขาคงมาเตือนว่าแบบลืมปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็พยายามจะเอามือมาสะกิดที่ไหล่หนูหนูเลยหันไปมองแล้วเขาก็ชี้ที่อวัยวะเพศของเขาอะค่ะออกมาหนูก็เลยหันไปเรียกเพื่อนทีนี้เขาก็ขับรถหนีไปเลย
อยากจะแกล้งเราบอกตรงอยากจะแกล้งเออให้ตายเลยอยากจะแกล้งเพราะ ไอ้ที่ว่าเราไปเที่ยวอ่ะอืมเราชอบแกล้งพวก อ่าเรียกมาแล้วก็มา
แล้วเราไปเจอกี่คนเราแตะแตะนมเขากี่คนอ่ะ
ก็เนี่ยครับคนเดียวนะครับอ่าครับผม
คนเดียวเนี่ยนะ
ได้ วันหน้าต่อไปก็มีอีกนะพี่จับผมเลย